การทำหมูยอหนังหมูนะคะ เริ่มจากการที่เราต้องไปเอาหนังหมูสดนะคะ รอบหนึ่งเราก็จะทำประมาณสิบโล ก็ต้มให้หนังมันตึงก่อนนะคะ พอหนังมันตึงแล้ว เราก็จะนำมาแช่น้ำเย็น แล้วก็ขูดขนทำความสะอาดแล้วค่อยต้มอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ หนังหมูที่ต้มพอมันตึงแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขูดขนค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะขูด ลอกน้ำมันออกนะคะทุกคน นี่นะคะ ขูดขน รอบรอบหนึ่งเราก็ทำสิบโลค่ะทุกคนในระหว่างที่ทำกันนะคะ พ่อเปิ้ลกับแม่แป๋วก็คุยกันว่าอยากจะเปิดสอนทำหมูยอ ทำไส้กรอก ทำเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว แหนมซี่โครง ซี่โครงหมูทอดกระเทียม หมูทอดกระเทียม แล้วก็มีแหนมเนืองค่ะทุกคน ต้องรอดู อี พี ต่อไปนะคะ กำลังคิดว่าเราจะสอนอะไรมั่งค่ะทุกคนพอขูดขนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะลอกน้ำมันออกจากหนังกันค่ะทุกคน เราจะเหลือไว้ไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าเราทำหมูยอหนัง ถ้ามีน้ำมันแล้วมันจะมีกลิ่นหืนค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้องลอกออกอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่จะ สะอาดแบบนี้เลยนะคะทุกคน พอลอกเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นชิ้น ชิ้นเล็กเพราะว่าเราจะใช้เครื่องหั่นกันนะคะทุกคน ใช้เครื่องหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มอีกทีให้หนังมันเปื่อยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน รอบหนึ่งแม่แป๋วก็จะทำประมาณสิบกิโล สิบกิโลก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราหั่นมือทุกคน อ่าสองกิโลสามกิโลอย่างเงี้ย ก็ใช้เป็นเวลาครึ่งวันแล้วนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้ม ให้หนังมันนิ่มอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ ลงไปแช่ในน้ำเย็น เสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน จะก็จะเป็นประมาณนี้กันนะคะทุกคน ล้างแล้วก็ ทำให้ให้หนังหมูสะเด็ดน้ำก่อนนะคะทุกคน พอสะเด็ดน้ำแล้วถ้าเราจะทำวันนี้ก็ เอาไปคลุกกับเนื้อหมูยอ แต่ถ้าเราไม่ทำหมดก็ สามารถ ใส่ถุงละกิโลกิโลฟรีซไว้ได้นะคะทุกคน อี พี นี้ก็ วิธีทำหนังหมูก็จบแค่นี้นะคะทุกคน ติดตามแม่แป๋วกดแชร์กดติดตามกดไลค์ กดถูกใจให้แม่แป๋วด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ